เลือกถุงบีบยังไงนะคะ ให้เหมาะกับขนมแล้วก็ใช้งานได้กับขนมในทุกประเภทเลยนะคะ เรียกว่าซื้อถุงบีบมาครั้งเดียวเนี่ยสามารถใช้งานได้กับขนมหลายๆแบบเลย บอกเลยนะคะว่าคลิปนี้มีประโยชน์แน่ๆ เพราะว่าการเลือกถุงบีบผิดเนี่ยทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนเลยนะคะ เชฟมดเจอมากับตัวอ่ะเดี๋ยววันนี้ไปฟังกันค่ะ บอกก่อนเลยนะคะ ถุงบีบถ้าเกิดว่าเราเลือกมาใช้ได้ผิดแบบนะคะ ผิดวัตถุประสงค์เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยทำขนมได้อย่างไม่สนุกเลยนะคะ เพราะว่าถุงบีบเป็นปัจจัยส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราทำขนมได้อย่างราบรื่นนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการตกแต่งอะไรต่างๆ ก็จะทำให้สวยงามขึ้นอยู่ที่ถุงบีบนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูแบบแรกกันก่อนนะคะ แบบแรกเนี่ยเชฟมดไม่มีตัวอย่างให้ดูเนาะ แต่จะมีภาพขึ้นให้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน เราเคยไปหาซื้อกันอยู่ใช่ไหมคะ ไอ้เจ้าแบบนี้นะคะ ข้อดีของเขาคือมีราคาถูกค่ะ มีขนาดที่บางนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องล้างแล้วก็ทำความสะอาดเพื่อที่จะนำมาใช้ซ้ำ ดูแล้วฟังดูแล้วเฮ้ยน่าซื้อมากเลยเนาะ เพราะว่าทั้งถูกนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมาล้างทำความสะอาด แต่ข้อเสียของเขานะคะ ก็คือการที่เขาบางมากๆเนี่ยแหละค่ะ ทำให้เกิดข้อเสียเพราะอะไรรู้ไหม เวลาที่เราใช้แรงบีบนะ เพื่อนๆลองนึกดูอะไรก็แล้วแต่ที่เราใช้แรงบีบ มันมีแรงบีบอัดนะคะ ทีนี้เจ้าถุงบีบเนี่ยไม่มีใครที่เขาตัดถุงบีบแบบอันเท่านี้นะคะ มันก็จะแบบเป็นอันเล็กๆใช่ไหมคะ ทีนี้ไอ้เจ้าอันเล็กๆกับแรงบีบของเราเนี่ยมันไม่สอดคล้องกัน มันก็ทำให้ถุงบีบที่ทั้งบางนะคะ แล้วก็ดูแล้วเนี่ยไม่ได้มีความเหนียวอะไรเลยเนี่ยนะคะ มันแตกได้ง่ายค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะซื้อถุงบีบแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ มาใช้เชฟโมแนะนำแบบนี้เลยก็คือว่า ให้เราดูก่อนว่าเราเนี่ยจะไปทำอะไร ถ้าวันนี้เราไปบีบหน้าพวกเอ่อซอสมะเขือเทศนะคะ มายองเนสต่างๆ หรือถ้าเราจะแค่ไปบีบตกแต่งดอกไม้ เช่นแบบเป็นใบไม้อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ได้แบบต้องใช้แรงบีบตลอด ไม่ใช่แบบ คือจริงๆจะบอกเลยว่าเขาเหมาะกับขนมได้ค่อนข้างน้อยอะค่ะ อะไรที่ไม่ค่อยมีแรงบีบมากนักนะคะ เขาก็จะเหมาะนั่นเองค่ะทุกคน ต่อมาค่ะ มาดูอีกแบบนึงนะคะ แบบนี้เชฟมดชอบมากเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยใช้งานได้หลากหลายประเภทมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกัน แบบนี้อ่ะทุกคน นี่ อ่า เชฟมดเอาให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่เพื่อนๆเห็นเบอร์ตรงนี้ไหม เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ นี่เป็นเบอร์เบอร์สิบหกนะคะ กับเบอร์สิบสี่ อันนี้คือที่เชฟมดเคยแนะนำไป นี่เป็นไซส์แบบเดียวกันเลยนะคะ เป็นแบบเดียวกันเบอร์สิบหกกับเบอร์สิบสี่ คือขนาดของเขาแหละค่ะ ขนาดของเขานะคะ สิบหกกับสิบสี่ นิ้ว อ่ะดูความต่าง ให้ดูใกล้ๆไกลๆ เพื่อนๆเห็นความต่างไหม คือไซส์ของเขาเนี่ยมันต่างกัน แต่เชฟมดบอกก่อนว่าเจ้าตัวเนื้อพลาสติกเนี่ยค่ะ ที่เชฟมดเลือกมาในวันนี้คือเป็นเกรดที่ใช้ค่อนข้างดีมากๆ ให้สังเกตดูนะคะ คือมันจะเนื้อหนา เดี๋ยวเชฟมดลอง ลองดึงให้ดูเห็นปะ คือแบบใช้ความดึงเนี้ยมันก็ไม่ออกนะคะ ยกเว้นเราไปดึงตรงตรงรอยอันนี้ของเขานะคะ อันนี้ก็ไม่เหมาะ อ่ะแต่ดึงเนี้ยคือแบบมันมันเหนียวมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราเลือกเนี่ย ให้เราเลือกถุงบีบชนิดที่มันเหนียวนิดนึง อันนี้จะใช้งานได้หลากหลายกว่านะ ไม่ว่าจะเป็นการบีบตัวบัตเตอร์ครีมต่างๆนะคะ บัตเตอร์ครีมจริงๆแล้วก็มีความนุ่มและ soft นั่นแหละ แต่ถ้าสมมุติว่าเราบีบเป็นระยะเวลานานๆนะคะ เจ้าตัวครีมต่างๆเนี่ย เราต้องการถุงที่มีความเหนียวขึ้นมานิดนึง เพื่อที่จะรองรับการบีบได้อย่างยาวนาน ไม่งั้นเราต้องคอยเปลี่ยนถุงบีบบ่อยๆ อ่ะ อันนี้ก็คือจะไม่เหมาะกับ part ในส่วนของการตกแต่ง ต่อมาเรามาดูใน part ของการที่เขาเนี่ยเอาไปแบบบรรจุใส่ไส้ เขาก็เหมาะกับการใส่ไส้ทุกประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไส้สังขยา ไส้ครีมนมสด ไส้เอแคลร์อะไรอย่างเงี้ย วิปต่างๆ คือเหมาะ นะคะ แล้วก็ข้อดีอีกอันนึงนะคะ คือด้วยความที่เขาเหนียวแบบนี้ มันทำให้การใช้งานต่อเนื่องได้ในทั้งวันเนี่ย เขาสามารถใช้งานได้นาน แต่ไม่เหมาะกับการที่เราเนี่ยนำเขาไปล้างทำความสะอาดนะคะ อันนี้ไม่เหมาะเลย เพราะว่าถ้าวันนี้เพื่อนๆพาเขาไปล้างทำความสะอาดเนี่ย พวกเนี้ยค่ะ เขาเป็นการใช้แล้วทิ้งนะคะ ใช้แล้วทิ้ง เพราะฉะนั้นแล้วอะไรก็แล้วแต่ที่ยังอยู่ในสภาพที่เป็นลักษณะของพลาสติก แสดงว่าเขาไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อที่ให้เราอะล้างแล้วก็ใช้ซ้ำนั่นเองนะคะทุกคน อ่ะ ต่อมามาถึงเรื่องขนาดกันบ้างหลายๆคนไปถึงร้านเบเกอรี่แบบงงเลยนะคะ มีหลายขนาด แต่วันนี้เชฟมดหยิบมาเป็นไซส์ที่ใช้บ่อยมากที่สุด แล้วก็รู้สึกว่าครอบคลุมมากที่สุดนะคะ ก็คือเบอร์สิบสี่นะคะ กับเบอร์สิบหกนั่นเองนะคะ เบอร์สิบสี่กับเบอร์สิบหกมันต่างกันไง ก็อย่างที่บอกไปมันต่างกันเรื่อง เห็นไหม ความกว้างยาวของถุงอะ ถ้าสิบสี่มันก็จะเล็กกว่า เห็นไหม ลักษณะของตัวปากถุงอะ เท่ากันนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้เป็นรูปทรงกรวยเท่ากัน แต่ความสูงต่างหากที่เขาเริ่มต่างกันนะคะ ไอ้เจ้าความสูงนี้แหละที่หลายๆคนถ้าไม่เคยซื้อใช้ก็จะไม่รู้ว่าความสูงนี่มันมีความสำคัญยังไงนะคะ คือความแบบจุตรงนี้นะคะ หลายๆคนนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยใช้ดูคลิปนี้ อ่ะมดเชฟมดบอกให้ก่อนเลย อย่าเพิ่งไปตัดตรงนี้เขานะ ตรงนี้อย่าเพิ่งไปตัดนะคะ ให้เราใส่ตัว อ่า เขาเรียกว่าอะไร ไส้ต่างๆเข้าไปก่อนนะคะ ใส่เสร็จ อ่ะ เราก็ ทำแบบนี้นะคะ ถ้าใครไม่มีกระบอก เป็นกระบอกน้ำแบบเนี้ย ก็ไม่เป็นไร ถ้ามีก็ดีนะคะ ก็สวมเข้าไปเลยที่กระบอก แต่ถ้าไม่มีก็ทำแบบนี้นะคะ เป็นทรงแบบนี้เลยทุกคน แล้วก็ใส่พวก เอ่อ ซอสต่างๆ แยมต่างๆนะคะ วิปครีมใส่ได้หมดเลย ถ้ามีหัวบีบก็ให้ใส่หัวบีบไปก่อน แล้วยังไม่ต้องตัดนะ ยังไม่ต้องตัด ให้ใส่ไปเรียบร้อย แล้วก็ใส่ครีมไปให้เรียบร้อย ทีนี้เวลาใส่ที่ทุกคนน่ะ ใส่แล้วพลาดเลยก็คือ ทุกคนน่ะ สมมติถุงถุงบีบทุกคนเป็นแบบนี้ใช่ไหม สิ่งที่พลาดคือทุกคนนะใส่ถึงนี่ ใส่ถึงนี่เลยคือกลัวไม่คุ้มอ่ะ คือกลัวแบบใส่ครั้งหนึ่งแล้วมันไม่คุ้มอ่ะเชฟมันต้องอัดให้แน่นเลยอะผลสุดท้ายคุณบีบไม่ได้ค่ะ ทุกคนบีบไม่ได้นะคะ เวลาใส่ ให้แนะนำนะคะ แนะนำให้ใส่แค่ครึ่งหนึ่งก่อน ครึ่งหนึ่งเพื่อนๆกะดูเลยครึ่งหนึ่ง เนี่ยหรือสามในสี่ถ้าใครแบบไหวนิดนึงสามในสี่แล้วทำยังไงจะเช็คได้ไงว่าสามในสี่แล้วให้เราลองจีบปากถุงเอ่อจีบตัวที่ที่ปลายถุงดูอะค่ะ ว่าเขาจีบออกมาเนี่ยแล้วเขาขมวดอย่างนี้ได้ไหม เพราะอะไรก็แล้วแต่ทุกคนที่เราอะ บีบคือใช้แรงในการบีบเนี่ยให้มันผูกได้แบบเนี้ย อันนี้ถือว่า complete อันนี้ถือว่า complete เชฟมดเคยนะคือไม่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 ผูกแบบเนี้ยผลสุดท้ายทะลักออกข้างหลังนะคะทะลักออกข้างหลังคือบีบไปเรื่อยๆอะแรงคนอะพอบีบไปมันจะมีไส้ตรงเนี้ยที่มันค้างอยู่แล้วก็ทะลักออกไปนะคะ คือ ทางที่ดีผูกเขาไว้นิดนึงเพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำนะคะว่าเป็นถุงบีบไซส์เบอร์สิบสี่นิ้วนะคะหรือสิบหกนิ้วถ้าใครรู้ว่าเราใช้งานขนาดไหนก็ให้ซื้อไซส์ใหญ่ขึ้นไปเลยอาจจะยี่สิบนิ้วก็ได้นะคะอ่ะอันนี้จบด้วยถุงบีบที่เป็นพลาสติกนะคะขอให้เป็นแบบหนานิดนึงหนานิดนึงนะทุกคนมันจะใช้งานได้หลากหลายมากๆแต่ถุงบีบพลาสติกแบบนี้ไม่เหมาะนะคะกับงานประเภทไหนไม่เหมาะ ส่วนมากนะคะจะไม่เหมาะกับงานที่ต้องใช้ระยะเวลาการบีบแบบต่อเนื่องแบบแล้วก็เนื้อขนมหรือเนื้อของที่เราใส่เข้าไปอะมันมีความหนืดเช่นนะคะเนื้อคุกกี้คุกกี้แบบบีบค่ะเขาก็จะใช้แบบนี้ทุกคน นี่ ไม่ได้แกะเลยคือไม่เคยใช้นั่นเอง นะคะอ่าเดี๋ยววันนี้แกะให้ดู นี่นะคะมันก็จะมีเบอร์เหมือนกันทุกคนเห็นไหมมันก็จะมีเบอร์อันนี้เป็นเบอร์สิบหกนะคะอย่างที่เชฟมดบอกว่าพยายามให้เลือกแบบ เรารู้วัตถุประสงค์ในการใช้งานแล้วก็เลือกเขานะคะให้เหมาะกับการใช้งานขึ้นมานิดนึงทีนี้ถ้าเป็นเบอร์สิบหกเนี่ยที่เชฟมดเลือกก็คือว่าเชฟมดต้องการที่จะใส่ของแล้วก็สามารถที่จะ บีบเขาด้วยแรงของตัวเชฟมดเองว่าเออถ้าเบอร์สิบหกเนี่ยคือฉันกำลังไหว นะคือซื้อให้ให้ดูแบบ ตรงกับวัตถุประสงค์ของเราส่วนเชฟมดตอนนั้นซื้อมาก็คืออยากจะทำเป็นประเภทคุกกี้นะคะมาการองแต่ว่ายังไม่ได้ใช้งานสักทีนะคะส่วนวิธีการใช้งานมันก็เหมือนกันเลยเหมือนกับเจ้าถุงบีบทุกๆอันก็คืออย่าเพิ่งไปตัดนะไอ้ส่วนที่เขาตัดมาแล้วเนี่ยส่วนมากเห็นไหมสังเกตดูนะคะมันจะค่อนข้างรูใหญ่มันจะไม่เหมาะกับหัวบีบที่ที่แบบไว้บีบพวกบัตเตอร์ครีมอะค่ะมันไม่เหมาะเพราะ บัตเตอร์ครีมพวกนี้เขาก็ มีความมันค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็หัวบีบบัตเตอร์ครีมส่วนมากจะเป็นแบบถ้าเป็นหัวบีบกุหลาบก็หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สองนะคะ หนึ่งศูนย์สี่ต่างๆเนี่ยมันจะเล็กมากๆ หรือหัวบีบแคคตัสอะไรก็แล้วแต่มันจะเล็ก เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ไม่เหมาะนะคะ ก็แล้วก็แข็งด้วยด้วยความแข็งของเขาจะทำให้เพื่อนๆเวลาบีบอย่างต่อเนื่องอ่ะจะทำให้มันเมื่อยมือมันเมื่อยมือนะ ก็เหมาะกับอย่างที่เชฟมดบอกไปคุกกี้นะคะ มาการองต่างๆนะคะ วิธีการใช้เหมือนกันเลย อย่าเพิ่งตัดนะ อย่าเพิ่งตัด ให้เราเนี่ยค่อยๆตัดนะคะ เจ้าตัวถุงบีบผ้า เพราะถ้าตัดเสียเนี่ยถุงบีบผ้ามีราคาที่สูง อย่างอันนี้เชฟมดซื้อมาก็เกือบร้อยบาทนะคะ ถุงใบนี้แสดงว่าถุงบีบแบบชนิดนี้สามารถใช้ซ้ำได้นะคะ เราก็จะล้างทำความสะอาดข้างในเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆแบบว่าเขาเคลือบไว้นะคะ นิดนึง แล้วก็ข้างนอกมันก็จะเป็นแบบผิวแบบเงาๆหน่อย แต่อันนี้ก็แล้วแต่ยี่ห้อเหมือนกันนะคะ ทีนี้วิธีการดูแลรักษาความสะอาดหลายคนแบบแค่ไปล้างทำความสะอาดเฉยๆ พอใช้ไปนานๆแล้วรู้สึกแบบว่า มันเริ่มมีกลิ่นไม่ค่อยพึงประสงค์ทุกคน ซึ่งอันนี้เชฟมดเคยเจอนะคะ ก็คือเชฟมดก็จะเอาวิธีนี้ไปเขาเรียกว่าอะไรไป ลวกในน้ำร้อน คือหลังจากล้างทำความสะอาดแล้วเนี่ยเอาถุงบีบชนิดนี้นะคะ ไปลวกแล้วก็ล้างในน้ำร้อนนั่นเองนะคะ จะทำให้เราเนี่ยสามารถขจัดพวกกลิ่นต่างๆ แล้วก็คราบไขมันต่างๆ ได้ดีมากขึ้น แต่แถมให้อีกนิดนึงจะบอกว่าจริงๆแล้วถุงบีบแบบนี้อ่ะ เอ่อตามนะคะ ตามพวกสายงานที่เป็นโรงงานใหญ่ๆ หรือโรงแรมเนี่ยส่วนมากจะไม่นิยมให้ใช้ เพราะว่าเขาเนี่ยป้องกันการหมักหมมของเจ้าแบคทีเรียต่างๆ ที่มันจะอยู่ในถุง แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราทำนะคะ เราสามารถทำให้มันสะอาดได้มากที่สุดเนี่ยเชฟมดก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนนะคะ ทุกๆ สองถึงสาม เดือนหรือดูตามสภาพมันเลย ไม่เอาหลอกลวงนะ <laughs> ไม่เอาแบบว่าเออมันก็ยังใช้ได้มันยังไม่แตกอะไรอย่างเงี้ยทิ้งทำไมอะถ้าแบบเราลองดมดูแล้วแล้วแบบมันมีกลิ่นนะทุกคนก็ ทิ้งดีกว่าใช่ไหมคะเปลี่ยนใหม่ดีกว่านะคะ ก็คำนึงถึงเรื่องความสะอาดให้มากขึ้น ก็จะทำให้ขนมของเพื่อนอายุนานขึ้นด้วยนะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ วิธีการเลือกถุงบีบนะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนที่เป็นทั้งมือใหม่ แล้วก็คนที่ทำขนมมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วติดปัญหาว่าแบบ เอ๊ะ จะเลือกถุงบีบยังไงให้เหมาะกับการใช้งานนะคะ คลิปนี้เป็นประโยชน์แน่นอนค่ะ เชฟมดสอนเบเกอรี่สร้างธุรกิจขนมวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย